อันนี้เป็นกุ้งที่อยู่ในภูเขานะครับหรือว่าเต้วหน้าบ้านผมก็มี แต่โบราณก็ว่านะครับ ว่าเหยื่อที่เราจะเอาไปตกปลาหรือว่าดักปลาดักกุ้ง เราอย่าดมก่อนนะครับ นี่กับลำตาลในป่าที่ผมว่าอีมาดักกุ้งนะครับ พอดีฝนตกเสียแล้ว ไปปลาตัวนู้ เหยื่อเปล่าคั่วนะครับเปล่าคั่วรำคั่ว แล้วก็อาหารปลาดุกนะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าใจได้เดี๋ยวเอาไปดักกันลองเล่นะครับ ขั้นตอนแรกก็ มาคั่วเปล่าก่อนนะครับ เศษเปล่าจากการทำอาหารครับเดี๋ยวเรามา ใช้ประโยชน์ในการดักกุ้งดีกว่าครับผม คั่วให้พอเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่ เตรียม นี่เปล่าก็มีกลิ่นหอมแล้วนะครับ ขนาดนี้ก็พอ แต่โบราณก็ว่านะครับ ว่าเหยื่อที่เราจะเอาไปตกปลาหรือว่าดักปลาดักกุ้ง เราอย่าดมก่อนนะครับอันนี้เราดมมาหรืออย่าตั้งใจเอาดมมาที่จมูกนะครับ โอเคครับผมเปล่าเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปคั่วรำครับ เอาปริมาณที่พอจะใช้นะครับ คั่วพอมีกลิ่นหอมนะครับ เทลงไปในตั้งไว้เตรียมไว้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับ ไอ้อาหารปลาดุกนะครับ ไม่ต้องมากับอาหารปลาดุก พอคลุกเคล้า ทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วนะครับก็เอาน้ำมา ผสมเล็กน้อยนะครับพอให้ได้จับเป็นก้อนนะครับผม มัดเยื่อมัดเยื่อ เนี่ยมาได้แบบนี้นี่แต่มันอยู่ข้างในเลยทีนี้ ไม่รุดเลยนี่ยางกระเซ็นนี่ ง่ายๆเสร็จ อันนี้ผมที่ผมพกปนี้เพราะว่านี่ครับผม นี่ กุ้งนี่มันจะอาศัยอยู่ที่พื้นดินนะครับถ้าเราพกไว้ที่สูงๆนะครับบางที เหยื่อมันไหลไปข้างบนเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้กลิ่นนะครับ เราลองเลวิธีนี้นะครับผมนี่เรายกไปเนี่ยครับเดี๋ยวเอาไปตั้งอะไรได้เลยครับผม ไปพบกันที่ลำธารบนภูเขาครับ นี่กับลำธารในป่าที่ผมว่าอีมาดักกุ้งนะครับ พอดีฝนตกเสร็จแล้ว นี่กับบนฟ้านู่นก็ จะตรงเที่ยงกันอยู่กำรามอยู่จัง คืนนี้นะว่าเที่ยงดักกันนะว่าไม่คุมได้วะ เดี๋ยวลองตั้งมาเลยสัก ตาสองตาถ้าบันลือก็เดี๋ยวมากู้ได้นะครับตรงนี้ เนี่ยเพราะว่าอยู่ติดด้นเลย นะ นัวข้างบนก็ยังแต่ลันอยู่เลย เนี่ยลงเลยลงเลย ตรงนี้ มันก็ น้ำไม่เฉียวอยู่ น่าจะลงของลงเสียงเลย ใส่ก็ดีต้วงกันแล้วกันครับผม จะไม่มีปัญหา ครับ ลงเลยไม่กล้าหายนะครับผม เราริมตะลิ่งนะครับ เอาให้จมอะไรกินก็ไม่เปลือย เสร็จแล้วก็หาเชือกอะไรมาผูก โอเคครับ มันน้อยจานเรา โอ้โอ้โอ้ ไม่โลดแต่ โอ้ได้ปลาหลายตัวนู้ เอา โอ้ดูเราตัวใหญ่กัน ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง มาได้แต่พี่น้อง แลกก่อนแลกก่อน นี่ เตาเราอันนี้ปลาหลายเสื้อครับผมตัวเต้าเลย นี่ อันนี้ปลาตัวงามอันนี้นะ เนี่ยเราผม เตา นี่ดูดิ แต่คือรู้ตามอาจารย์ก่อนตอนนี้ครับผม มันตัวเดียวตัวใหญ่อยู่แต่ไม่ก่อยกล้าผัว เอาไปก่อนเลยเตือน ตัวใหญ่ไปน้องเอาตัวเล็กๆก่อน มาลุ้นกันเลยครับว่าได้สักกี่ตัว มุงลั่งเดียวนะครับ นี่เยอะแต่ตามแต่ว่า อันนี้ปูอินนี่กินได้นะครับ เรามาเล่ได้มั้ง อันนี้นี่ถือว่าเป็นการทดลองนะครับ เพราะว่าฝนนี่ตกทั้งวันเลย นี่ผมคิดว่าไม่ได้พ้นได้ด้วยจำไป แต่ได้ขนาดนี้ มุงลั่งเดียวถือว่าก็ประสบความสำเร็จ ประมาณสัก2 ขีดครับตีว่าประมาณ2 ขีด ไม่นับกว่านี้นะครับ ก็เตือได้พ้น นี่ถ้าเกิดว่าน้ำแรงๆนะครับน้ำไหลหนิ่งๆ พ้นไม่ตกนี่น่าจะได้มากกว่านี้กุ้งพวกนี้ ถ้าเอาไปทำก้อยคงจะไม่ร่อยนะครับ มันไม่มันกุ้งฝอยไอ้ที่ว่าก็จับกันตามน้องตามบึง อันนี้เป็นกุ้งที่อยู่ในภูเขานะครับหรือว่าแต้วหน้าบ้านผมก็มี เพราะว่าบ้านผมนี่มันก็เป็นลำธารที่ อยู่เชิงภูเขาเลยนี่ครับผม ตกปลา ก็ได้จะได้อยู่นะครับ ถือว่าเป็นคลิปทดลอง อันนี้ เหยื่อเปล่าคั่วนะครับเปล่าคั่วรำคั่ว แล้วก็อาหารปลาดุกนะครับ สูตรนี้ก็ถือว่าใจได้เดี๋ยวเอาไปดักกันลองเล่นะครับผมถ้าใครมีที่ดักแบบนี้นะครับผมมีกุ้งมีไรมีปลานะครับลองเล่นะครับผม คลิปนี้ก็ตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับผม